สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้า แกงอ่อมไก่นะคะ ใส่ใบพริกอ่อนหลังบ้านเนาะ พริกเป็นเม็ดๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า มา กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ดูพริกเม็ดนะคะ นี่แหละที่ห่วงมากเห็นไหมมันจะโตไหมนะคะ มามามา ใส่ซูกินี่นะคะ ฟักเขียว แล้วก็พริกเป็นเม็ดๆนะ ตำน้ำเขาเรียกว่าน้ำพริกเองนะคะ กินคนเดียวเนาะไม่ต้องใช้ช้อนกลางได้ป่ะ <laughs> อาหารแบบนี้ไม่มีใครกินด้วยนะคะซดน้ำปลาร้าก่อน เฮ้ย มีแหงด้วยจ้า หอมผักอีตู่ฝรั่งนะคะ วันหยุดนะคะ กินข้าวไป เข้าไลฟ์เพื่อนไปเนาะสุขใดในเท่านะคะ ยายจ๋าลืมเอาข้าวคั่วใส่เนาะ มาจ้า สดฮ้อนๆ ชิมสิ พริกปลูกเองเนี่ยเผ็ดไหม <laughs> เผ็ดอยู่นะ เขายังอ่อนนะคะ ยังขิวอยู่เนาะ กินข้าวแบบนี้คิดถึงแม่นะคะ อาหารแบบนี้ยายกับตาชอบ แกงอ่อมลาวๆนะคะ ยิ่งผักที่เก็บหน้าริมรั้วเนาะ ทั้งชะอมยอดฟักมงผักหวานบ้าน กินฮอนนะคะ บรรยากาศ เมนูบ้านเฮา เหมือนไปในไร่นะคะ ยายจะซื้อเหมือนเอาหมูสามชั้นไปชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย ไปเก็บผักในไร่ในสวนแกงกินร้อนๆตอนกลางวันนะคะ เหมือนยายจ๋ากลับบ้านเนาะ เข้าไปในไร่ อุ้ยโทษทีค่ะ กระดูกนะคะ กลางวันจะขับรถเข้าไปในไร่หาน้องชายนะคะ น้องสะใภ้เขาก็จะแกงเห็ดหรือว่ามีอะไรในไร่ทำกินร้อนๆเนี่ยส้มตำเนี่ยเก็บผักบุ้งในสระเนาะว้ายแซ่บนะคะ ปีนี้เลยไม่ได้รับชม บรรยากาศแบบนั้นเลยไม่ได้ไปบ้านเนาะ โทรคุยกับพ่อกับแม่ ทุกเช้า เมื่อเช้านี้ตายิ้มให้สู้ๆว่างั้น สุขภาพไม่ได้ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ดูแลกันไปเนาะ ทำใจนะคะ กลับอีกนิด พริกอ่อนสดอย่างนี้ต้องไปหา ไส้กรอกอีสานกินนะคะ แซ่บนัวถึงปลาร้า มาจ้าพี่น้องจ๋า อาหารจานเดียวง่ายๆนะคะครัวต่างแดนเนาะ แล้วกินใบพริกสดเนี่ยชื่นใจมากๆเลยหอมหอมนะคะ แกงอ่อมน่ะ ถ้ามีผักคาดบ้านเราเนาะ ผักคาดแล้วก็ มะเขือพวงใส่อีกโอ้ยแซ่บยิ่งกว่านี้นะคะคิดเอาเนาะ <laughs> วันนี้ได้แค่นี้นะได้ใบพริกใบ โหระพาฝรั่งนะคะแล้วก็ฟักเขียวเนาะแทนกันนะคะ ยายจ๋าชอบมากๆเลยนะคะกินใบพริก เวลาใส่แกงอ่อมเนี่ยอร่อยมาก มีหลายๆคนถามยายถามว่า อยู่เมืองนอก ไม่ลืมอาหารลาวไม่กินฝรั่งบ้างหรอ <laughs> กินค่ะแต่ว่ามันไม่มีแรงอ่ะมันไม่อร่อยเหมือนของเรานะคะกินได้นะแต่บอกเลยว่ากินยังไงก็ไม่อิ่ม เหมือนไปทำงานอย่างเงี้ย อาหารกลางวันจะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ ยายจ๋าก็ง่ายๆเนาะกลับมากินข้าวบ้านเราเย็น มันต้มอย่างเงี้ย สเต็กอย่างสเต็กเนื้อยายจ๋าก็ไม่กิน นะคะ แล้วก็กินอาหารพวกขนมปัง อาหารเช้าเนาะเขาก็จะมีแฮมมีชีสมีอะไรวางไว้ให้กินตัวนั้นแทนแป๊บเดียวพอเย็นเราก็มากินอาหารบ้านเราแซ่บๆยิ่งเหนื่อยๆนะมาเจอตำๆแซ่บๆน้ำปลาร้า อย่างเงี้ยแกงอ่อมอย่างเงี้ยโอ้ยสู้ตายค่ะ <laughs> สู้ตายนะคะสู้กับงานนะคะ พริกเม็ดเยอะเลยเนาะ ไม่ได้เผ็ดอะไรเนาะ ไม่ได้เผ็ดอะไรแต่น้ำมูกไหลแล้วนะคะมา เอาอีกสักเม็ด อย่าไปกินแกงฝีมือแม่นะแม่แกงอร่อยนะคะอ่อม ใส่ทั้งเม็ดเผ็ดอยู่นะ จี๊ดขึ้นหัวอยู่นะคะ เมื่อวานคุยกับยายยายไม่ค่อยอารมณ์ดีนะคะไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ปิดโทรศัพท์หนีลูกสาว แต่วันนี้โอเคละ <laughs> วันนี้โอเคแล้วนะคะ เข้าใจนะคะแกห่วงตาเนาะแกก็หงุดหงิดของแก ตาก็ กลับมารอพักอยู่บ้านเนาะ โรงพยาบาลรอเลือดนะคะถ้ามีเลือดก็จะขึ้นไป ให้เลือดนะคะ เพราะตายายจ๋าเป็น ไตวายขั้น5แล้วเนาะก็โชคดีที่แกยังอยู่กับเรานะคะก็ดูแลกันไป ก็ คือ ต้องเติมเลือดอยู่ประจำ บางทีทุกเดือนเลยนะคะ ทุกเดือนนะเนาะถ้าเกิดว่าหมดเลือดลิตรเลือดแกก็จะไม่มีแรงนะคะช่วงนี้ อย่างวันนี้ก็นอนจ่อยยิ้มสู้ๆให้ลูกสาวเนาะเห็นอย่างนี้ก็ อาลีสู้ๆกันไปต่างคนต่างเป็นกำลังใจนะคะคนไกลบ้านก็แสนทรมานเนาะ ไปก็ไม่ได้นะโชคดีก็ยังมีพี่น้องที่คอยดูแลเป็นตัวแทนให้เราเนาะ โอ้ยขอบคุณนะคะและก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ทรมานนะคนไกลบ้านนะคะ ยายจ๋าบอกตาว่าต้องรอลูกสาวนะ ปีหน้าจะไปกินลาบหัวปี เดี๋ยวว่างั้น <laughs> หน้าจื้อๆเนาะ ยิ้มหล่อให้ด้วยว่างั้น โอ้ยเผ็ดอยู่นะ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ <coughs> กินพริกเป็นเม็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องจ๋านะคะยิ่งได้กินข้าวร่วมวงพี่น้องเฮาเนาะครอบครัวเราพ่อแม่เรายิ่งจะมีความสุขนะคะอาหารบ้านๆแบบนี้เนาะ อยู่เมืองนอกพูดถึงจะบอกว่าอดก็ไม่อดนะเพราะเราหาเนาะมันอดไม่ได้มันเป็นอาหารที่เราชอบแล้วก็กินแล้วเราสดชื่นมีแฮงนะคะกับการทำงานกับสู้ความหนาวจะให้กินอาหารฝรั่งตลอดเวลานี่ไปไม่รอดแน่นะคะ ใครได้มีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่ยามเจ็บป่วยนะคะดูแลท่านให้ดีเนาะ ยายจ๋าอิจฉามากๆเลยนะคะอิจฉาทุกคนเนาะทุกท่านที่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวมากินต่อ <laughs> เดี๋ยวจะยาวไปนะคะ อดทนสู้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่ดูแลพ่อแม่รอยายจ๋านะคะก็ยายจ๋าก็หวังว่า ให้พ่อเนาะมีสุขภาพดีขึ้น ก็หวังว่าแกจะรอจนถึงยายจ๋าจะกลับบ้านปีหน้านะคะ ก็คงจะต้องเป็นปีหน้าก็หวังว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทุกประเทศนี้ก็ให้หายไปไวๆเนาะเพราะ มันทรมานคนไกลบ้านมากนะคะ เป็นปีแรกที่ไม่ได้กลับบ้านเป็นปีแรกที่รู้สึกแย่มากๆแล้วมาเจออาการของพ่อด้วยเนาะไม่ค่อยสบายแกก็เริ่มเป็นตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วเนาะ แต่ก็บอกเลยว่าพ่อเข้มแข็งมาก ยิ้มอย่างเงี้ยสู้ๆให้ลูกสาวนะคะบอกไม่ต้องกลัว รออยู่พะนะโอ้ยคำนี้แล้ว รู้สึกว่านะ กอดนะคะกอดด้วยสายตากอดด้วยอ้อมกอดทางออนไลน์ส่งไปให้แกเนาะสู้ๆเข้มแข็งพ่อของลูกสาวเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่คอยส่งกำลังใจให้กันเสมอเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามชีวิตบ้านๆอีแจ๋วอินเตอร์อย่างชีวิตยายจ๋าเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ